ดีมากมากเลยแฟนๆมากันแบบ เยอะมากตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดเลยครับ แล้วก็จริงๆมันเริ่มมาจากว่า เราคุยกันว่าวันนี้ปีนี้เป็นปีที่สองละเรา Honah Lee เป็นเครื่องประดับที่เราตั้งใจว่าให้มันใส่ได้แบบในทุกลุคทุกโอกาสแบบใครๆก็สามารถใส่ได้เป็นแบบ everyday look เลย ก็เลยคิดว่าแบบ ทำยังไงดีเลยมาออกมาเป็นแบบเป็นแฟชั่นโชว์ละกันเพื่อที่จะแบบ แสดงให้เห็นว่า อ่ะทุกลุคทุกสมัยทุกอะไรอย่างเงี้ยทุกสไตล์สามารถใส่เครื่องประดับของเราได้เหมือนกัน
เรียกได้ว่าพอปีนี้ปีที่สองแล้วแล้วก็มีเพิ่มเนอะมี friend of เป็นน้องๆทั้งสี่คนมาทำไมถึงเป็นอูอูเซฟแล้วก็ปออีกคะ
ก็อย่างที่บอกเลยครับตั้งแต่แรกเลยว่าเรามีโจทย์มาว่าเออปีนี้เรามีแฟชั่นโชว์ แล้วเราก็มีโจทย์ตั้งขึ้นมาว่าอ่ะใครดีที่จะแบบ ไปได้ในทุกลุคทุกสไตล์แล้วก็มีความแบบพอว่าพอพูดถึงความเชื่อสายมูอะไรเงี้ยมันจะดูแบบดูแก่ดูมีอายุ
อือฮึ
เราก็เลยแบบเอ๊ะทำยังไง แต่น้องๆอ่ะเป็นเด็กเจนใหม่แล้วที่แบบพอเราได้เจอตัวจริงได้มาคุยกันก็แบบน้องๆทั้งสี่คนมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบ ชื่นชอบในเครื่องประดับต่างๆอยู่แล้วแล้วพอนั่งคุยกันทัศนคติอะไรต่างๆมัน มีตรงตามโจทย์ที่เราตั้งไว้ก็เลยแบบ นี่แหละ <laughs> ที่เราเป็น friend of ของ Honah Lee
แล้วหลังจากนี้ทางแบรนด์ Honah Lee จะมีกิจกรรมอะไรกับน้องๆไหม
โอ้มีกิจกรรม ตลอดยาวๆเลยครับสามารถติดตามได้เลยเดี๋ยวเราจะประกาศออกมาเรื่อยๆทั้ง Exclusive Event กิจกรรมต่างๆรวมถึงแบบทริปต่างจังหวัดก็มี
เรียกได้ว่าเตรียมติดตามหลังจากนี้ก็คือแน่นๆแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า อ่างั้นให้คุณขวัญฝากช่องทางการติดตามแบรนด์แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าหน่อย
อ๋อก็สามารถติดตามช่องทางต่างๆของ Honah Lee ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Line Official X Instagram
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูป ค่ะถ่ายรูป
เชิญด้านในคิวไลน์ได้เลยนะคะ